กิระได้ยินว่าเถโรอันว่าพระเถระโสนั้นเชโกเป็นผู้ฉลาดกเถตุงเพื่ออันกล่าวธรรมกถังซึ่งธรรมกถาโหติย่อมเป็น ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายพหูมากสุตวาฟังแล้วธรรมกถังซึ่งธรรมกถา อภิชตาธิปฏิสังยุตตังอันประกอบพร้อมเฉพาะแล้วด้วยคุณมีความเป็นแห่งบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อยเป็นต้น ตัสสะเถระสาของพระเถระนั้นปูชตวาปุบูชาแล้ว ตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นจีวเรหิด้วยจีวรทั้งหลาย สมาทยิงสู่สมาทานแล้วทูตังคานิซึ่งธุดงค์ทั้งหลาย โส เอวะเถโรอันว่าพระเถระนั้นนั่นเทียวคันหิรับแล้ว เตหิภิกขุหิ วิสัทธาปริคาเร ซึ่งบริขารอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสละวิเศษแล้วทั้งหลาย โสเถโรอันว่าพระเถระนั้น อันโตวัสเสครั้นเมื่อภายในแห่งพรรษาเอกสมิงครั้งหนึ่ง อุปกเถใกล้เข้ามาแล้วอคมาสี ได้ไปแล้วชนะปะทังสู่ชนบท อาทาครั้งนั้นทหารสามเณราอันว่าภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายวิหาเรในวิหารเอกสมิงแห่งหนึ่ง วทิงสุกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อุเปทาขอจงเข้าจำวัดสังซึ่งพรรษาอิทธาเนในที่นี้ อิติดังนี้ นางเถรังกับพระเถระนั้น ธรรมกติกัปเปเบนะเพราะความรักในพระธรรมกถึก เถโรอันว่าพระเถระ ปุชิตวาถามแล้วว่า วัฏถังอันว่าผ้าวสาวสิกัง อันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้อยู่ตลอดพรรษากิตกังมีประมาณเท่าไร ภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายละปฏิย่อมได้อิทวิหาเรในวิหารนี้อิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำว่า สาตโกอันว่าผ้าสาดกเอเกโกผืนหนึ่งหนึ่ง ภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายละปฏิย่อมได้วิหาเรในวิหารอิทะนี้อิติดังนี้ เตหีทหารสามเณเรหี อันภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายเหล่านั้นวุเตกล่าวแล้วทเปตวาวางไว้แล้วอุปาหนาซึ่งรองเท้าทั้งหลายตถาวิหาเรในวิหารนั้น อคมาสีได้ไปแล้ววิหารังสุวิหารอันอย่างอื่น คันตวาไปแล้ววิหารังสุวิหารทุติยังที่สองปุชิตวาถามแล้วว่ากิงอันว่าอะไรภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายลัพพติย่อมได้อิทวิหาเลในวิหารนี้อิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำว่าสัตกาอันว่าผ้าสดกทั้งหลายทเวสองภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายลัพพันติย่อมได้วิหาเรในวิหารอิทะนี้อิติดังนี้ ทหาระสัมมเนเรหีอันภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายวุเตกล่าวแล้วทเปสีวางไว้แล้ว กัตระจัตถิงซึ่งไม้เท้าของคนแก่ คันตวาไปแล้ววิหารังสุวิหารตตยังที่สาม ปุชิตวาทำแล้วว่า กิงอันว่าอะไรภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายละปฏิย่อมได้ อิทะวิหาเรในวิหารนี้อิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำว่าสัตกาอันว่าผ้าสดกทั้งหลายแต่โยสามภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายละพันติย่อมได้วิหาเรในวิหารอิทะนี้อิติดังนี้ ทหารสามเณเรหีอันภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายวุตเตกล่าวแล้วทเปสีวางไว้แล้วอุตกะตุมพังซึ่งลักจันแห่งน้ำ คันตวาไปแล้ววิหารังสุวิหารจตุถังที่สี่ พุชิตวาถามแล้วว่ากิงอันว่าอะไรภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายละปฏิย่อมได้อิทวิหาเรในวิหารนี้อิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำว่า สัตการว่าผ้าสดกทั้งหลายจตารโรสีภิกขุหีอันภิกษุทั้งหลายละพันติย่อมได้วิหาเรในวิหารอิทานี้อิติดังนี้ ทหาราสามเณเรหีอันภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลายวุตเตกล่าวแล้ว วัตวากล่าวแล้วว่าขึ้นวัตวามาลังอิติตัวหนึ่งนะครับ สาธุอันว่าดีลาอาหังอันว่าเราวสิสามิจักอยู่อิทวิหาเรในวิหารนี้อิติดังนี้ อุปคันตวา เข้าไปจำแล้ววัดสังซึ่งพรรษาตถวิหาเรในวิหารนั้นกเทสีกล่าวแล้ว ธรรมกถังซึ่งธรรมกถา ข้าฐานังจาเอวะ แก่คฤหัสถ์ทั้งหลายด้วยนั่นเทียวภิกขุนางจาแก่ภิกษุทั้งหลายด้วย เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นปูเชสุงบูชาแล้วนางเถรังซึ่งพระเถระนั้น พหูหีวเทหีจะเอวะด้วยผ้าทั้งหลายอันมากด้วยนั่นเทียวพหูหีจิวเรหิจาด้วยจีวรทั้งหลายอันมากด้วย โสเถโรอันว่าพระเถระนั้น วุฒวโสผู้มีพรรษาอันอยู่แล้วเปเสตวาส่งไปแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารวิหาเรสุในวิหารทั้งหลายอิตเรสุปีแม้นอกนี้ วัตวากล่าวแล้วว่า วัฏถังอันว่าผ้าวัสวาสิกังอันบุคคลพึงถวายแก่ภิกษุผู้อยู่ตลอดพรรษามยาอันเรา ลัทธพังพึงได้ มยาปริขารสาทปิตตาเพราะความที่แห่งบริขารเป็นบริขารอันเราวางไว้แล้ว ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปหินันตุจงส่ง ตังวัฏถังซึ่งผ้านั้น เมแก่เราอิติดังนี้ อาหราเปตวายังบุคคลให้นำมาแล้วสัพพังวัฏถังซึ่งผ้าทั้งปวงยานกังยังยานน้อยปุเรตวาให้เต็มแล้วปายาสีได้ออกไปแล้ว อัฏฐครั้งนั้นทหารภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายทเวสองรูปวิหาเรในวิหารเอกสมิงแห่งหนึ่ง ละพิตวาได้แล้วทเวสัตเกจาซึ่งผ้าสลกทั้งหลายสองด้วย เอกัง กัมพลังจา ซึ่งผ้ากัมพลผืนหนึ่งด้วย วัตวากล่าวแล้วว่า สัตการว่าผ้าสลกทั้งหลายโหนตุจงมี ตุยหังแก่ท่าน กัมพโลอันว่าผ้ากัมพลโหตุจงมีไม่หังแก่เราอิทิดังนี้อสกลตาไม่อาจอยู่พาเชตุงเพื่ออันแบ่ง นิสีทิตวา วิวัฒนติ ย่อมนั่งกล่าวต่าง มัคคสมีเปณที่ใกล้แห่งหนทาง เตทาระภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้น ที่สวายเห็นแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นอาคฉันตังผู้มาอยู่ วะทิงสุกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย พาเชตวาเทธา ขอจงแบ่งให้โนแก่กระผมทั้งหลายอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าตุมเหเอวะอันว่าท่านทั้งหลายนั่นเทียวพาเชธาจงแบ่งกันเถิดอิติดังนี้ เตทหาราภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า ภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญมะยังอันว่ากระผมทั้งหลายนัสสโกมะย่อมไม่อาจพาเชตุงเพื่ออันแบ่ง ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายพาเชตวาเทธาขอจงแบ่งให้ โนแก่กระผมทั้งหลายอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระปุชีถามแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายทัสถาจักตั้งอยู่วจเนในคำมะมะของเราหรืออิติดังนี้ แต่ทหารภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า อามะขอรับมะยังอันว่ากระผมทั้งหลายทัสสามะจักตั้งอยู่วจเนในคำตุมหากังของท่านทั้งหลายอิติดังนี้ โสเทโรอันว่าพระเถระนั้นวัตวากล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ทัตวา ให้แล้วสัตตเกซึ่งพาสดกทั้งหลายทเวสองเตสังทาราภิกขุนัง แก่ภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นวัตวากล่าวแล้วว่าอายังกัมพโลอันว่าผ้ากัมพลนี้ปารุปนังเป็นผ้าเป็นเครื่องห่มอัมหากังของเราทั้งหลายกเถนตานังผู้กล่าวอยู่ธรรมกถังซึ่งธรรมกถาโหตุจงเป็นเถิดอิติดังนี้ อาทายะถือเอาแล้วมหาฆกัมพลังซึ่งผ้ากัมพลอันมีค่ามากปกามิหลีกไปแล้ว ทาระภิกขุอันว่าภิกษุหนุ่มทั้งหลายตัวนี้เป็นภิกขุนะครับสระอุกลายเป็นอ่าตัวนี้ต้องเป็นสระอูนะครับ วิปติสาริโนเป็นผู้มีความเดือดร้อนหุตวาเป็นคันตวาไปแล้วสติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา อาโรเจสูงกราบทูลแล้วอัตถังซึ่งเนื้อความต่างนั้น สถาอันว่าพระศาสดา วัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเอสาอุปนันโทอันว่าอุปนันทะนั่นขเหตวาถือเอาแล้วสันตกังซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่ตุมหากังของเธอทั้งหลายกโรติย่อมกระทำตุมเหซึ่งเธอทั้งหลายวิปติสาริโนให้เป็นผู้มีความเดือดร้อน อิธานิเอวะในการนี้นั่นเทียวนะหาไม่ได้ เอโสอุปนันโทอันว่าอุปนันทะนั่นอากาสิเอวะได้กระทำและนั่นเทียวปุเพปิแม้ในการก่อนอิติดังนี้ อาหริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่า หิดังจะกล่าวโดยพิสดารอตีตัสมิงในการอันล่วงไปแล้ว อุทาอันว่านาคทั้งหลายทเวสองอิติคือ อนุติรจารีอุโทจา อันว่านาคตัวเที่ยวไปในที่เป็นไปตามซึ่งฝั่งโดยปกติด้วย คัมภีรจารีอุโทจาอันว่านาคตัวเที่ยวไปในน้ำอันลึกโดยปกติด้วย ลพิตวาได้แล้วโรหิตามัจฉังซึ่งปลาตะเพียนมหันตังตัวใหญ่ วิวาทาปันนาถึงทั่วแล้วซึ่งความวิวาทว่า สีสังอันว่าศีสะโหตุจงมีไมหังแก่เรา นางคุถังอันว่าหางโหตุจงมีตวะแก่ท่านอิติดังนี้อสกลตาไม่อาจอยู่พาเชตุงเพื่ออันแบ่ง ทิสวาเห็นแล้วสิคารังซึ่งสุนัขจิ้งจอกเอกังตัวหนึ่งอาหังสุกล่าวแล้วว่า มาตุละข้าแต่ลุงตะวังว่าท่าน พาเชตวาแบ่งแล้วอิมังโรหิตามัจฉังซึ่งปาตะเพียนนี้ เทหิจงให้โนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้ สิคาโรอันว่าสุนัขจิ้งจอก อาหะกล่าวแล้วว่า อาหังอันว่าเรารัญญาทปิโตเป็นผู้อันพระราชาทรงตั้งไว้แล้ว วินิจฉยฐาเนในที่เป็นที่วินิจฉัยอัมหิย่อมเป็น อาหังอันว่าเรานิสีทิตวานั่งแล้วตถาฐาเนในที่นั้นจิรังสิ้นกาลนาน อาคโตเป็นผู้มาแล้วชังควิหารถายะเพื่อต้องการแก่อันพักแห่งแข้งอัมหิย่อมเป็น อิทานิในการนี้โอกาโสอันว่าโอกาสเมของเรานัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ อุทาอันว่านาคทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า มาตุละข้าแต่ลุง ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมากโรธา ขอจงอย่ากระทำเอวังอย่างนี้ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ภาเชตวาเอวะแบ่งแล้วนั่นเทียวเทธาขอจงให้โนแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้ สิคาโรอันว่าสุนัขจิ้งจอกปุจฉีถามแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ทัสธาจักตั้งอยู่วจเนในคำมะมะของเราหรืออิติดังนี้ อุทาอันว่านาคทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้วว่า มาตุละข้าแต่ลุงมายังอันว่าเราทั้งหลาย ทัสสามะจักตั้งอยู่วจเนในคำตุงหากังของท่านทั้งหลายอิติดังนี้ โสสิคาโรอันว่าสุนัขจิ้งจอกนั้นวัตวากล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นสาธุอันว่าดีลาอิติดังนี้ ชินทิตวาตัดแล้วสีสังซึ่งศีรษะอากาสิได้กระทำแล้วเอกมันเต ในที่สุดแห่งหนึ่ง ชินทิตวาตัดแล้วนางคุถังซึ่งหางอากาสิได้กระทำแล้วเอกมันเต ในที่สุดแห่งหนึ่ง จาปนะก็แลสิคาโรอันว่าสุนัขจิ้งจอกนั้นกัตวาครั้นกระทำแล้ว วัตวากล่าวแล้วว่า ตาตาแนะพ่อทั้งหลาย โวแห่งท่านทั้งหลายหนา เยนะอุเทนะอันนาคใด จริตังเที่ยวไปแล้วอนุติเร ในที่เป็นไปตามซึ่งฝั่ง โสอุโทอันว่านาคนั้นคันหาตุจงถือเอานางคุถังซึ่งหาง เยนะอุเทนะอันนาคใดจริตังเที่ยวไปแล้วคัมภีเร ในน้ำอันลึก สีสังอันว่าศีสะโหตุจงมีตัสสะอุทัสสะแก่นาคนั้นปณะส่วนว่าขันโดอันว่าท่อนมัชชิโมอันมีในท่ามกลางอย่างนี้ภวิสติ จักมีมะมะแก่เราทิตสะผู้ตั้งอยู่แล้ววินิจฉยธรรมเมในธรรมอันเป็นเครื่องวินิจฉัยอิติดังนี้ เตอุเท สัญญาเป็นโต เมื่อยังนาคทั้งหลายเหล่านั้นให้รู้พร้อม เมื่อออกมาจากอันตปัจจัยตัวนี้นะครับ วัตวากล่าวแล้วคาถังซึ่งคาถาอิมังนี้ว่า นางคุถังอันว่าหางโหตุจงมีอุทัสสะแก่นาคอนุติรจาริโน ตัวเที่ยวไปในที่เป็นไปตามซึ่งฝั่งโดยปกติ สีสังอันว่าศีสะโหตุจงมีอุทัสสะแก่นาคคัมภีรจาริโน ตัวเที่ยวไปในน้ำอันลึกโดยปกติ อาทะส่วนว่า ขันโทอันว่าท่อนมัชชิโมอันมีในท่ามกลางอย่างนี้ภวิสติจักมีเมแก่เราธรรมัทัสสะผู้ตั้งอยู่ในธรรมอิติดังนี้ อาทายะถือเอาแล้วมัชฌิมขันดังซึ่งท่อนอันมีในท่ามกลางปกามิหลีกไปแล้ว เตปิอุทาอันว่านาคทั้งหลายแม้เหล่านั้นวิปติสาริโนเป็นสัตว์มีความเดือดร้อนหุตวาเป็นโอโลเกตวาอัตถังสุได้ยืนแลดูแล้ว ตังสิกขาลังซึ่งสุนัขจิ้งจอกนั้นอิติดังนี้